ผมก็เลยมาสนสนใจคำพยัญชนะว่าทุกขะกับสุขะเนี่ยทำไมสุขจึงไม่มีกอไก่ ก็เพราะว่ากอไก่นั้นมันเป็นตัวตัวเนื้อตัวแน่นตัวหนัก สุขมันเป็นตัวเบาเพราะฉะนั้นสุขเมื่อเป็นตัวเบาแล้วจึงไม่จำเป็นต้องมีกอไก่นะครับ <laughs> ผมมองอย่างนี้ได้ไหมครับท่าน
ได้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 
ใช้พยัญชนะ
อ่าคืออาตมาก็ใช้เคยแปลเคยพูด
สี่สภาวะ
คำว่าสุขกับคำว่าทุกข์เนี่ยโดยแยก พยายามที่จะ แจกวิภัตติของ ภาษาพยัญชนะ พวกบาลีเขานี่คันหัวใจมาก
ครับ
นะ อักขะเนี่ย ในภาษาบาลี อักขะ มันแปลว่าแกนมันแปลว่า เพลา
อ่า
แปลว่าเพลาแปลว่าแกนแปลว่าอักขะเนี่ย อินทรีย์อะไรลูกบาศก์คะแนนอะไรเนี่ย นะ ทีนี้ ทุกนี่มันทุ ทุบวกอักขะ
ครับ ครับ
มันเป็นแกนมันเป็นเพลามันเป็นแกนกลางของไอ้ตัวทุกทุนะไอ้สุขมันดีไอ้ทุนี่มันเลวนะ
ทุก ครับ
อสุนะ ว่างอะไรดี ไอ้นี่มันเป็นเป็นแกนเลยเป็นแกนกลางเลยนะเป็นเพลาเป็นตัว ไอ้ เต็มที่เลยเต็มทั้งถ้าจะนับทั้งข้างนอกก็เป็นโอ้โหครบรูปสภาพเลย เป็นตัวเนื้อแท้เนื้อ นับจำนวนนับอะไรของมันเต็มที่เลยไอ้อักขะเนี่ย
แกน
ก็เลยคือ ทุบวกอักขะไง
แกนนี่คือเป็นแกนหมุนของสังสังสารวัฏด้วยก็ได้ใช่ไหมครับพระท่าน
นั่นแหละใช่เราด้วย เลยมันเลย เต็มที่เลยเต็มที่ไปด้วยทุ ทุอักขะมันเป็นตัวแกนของความไม่ดี
ครับ
เอาง่ายๆ
ครับ
มันเป็นแกนของความไม่ดีมันเป็นตัว พลังงานของความไม่ดีมันเป็น เป็นเพลาของความไม่ดีเลยมันเป็นตัว ถ้าจะเอาข้างนอกหมดนี่ถ้าแปลอักขะแปลว่าลูกเต๋าด้วยนะ ลูกเต๋าลูกบาศก์ มันเป็นตัว
อืม
รวมมาทั้งหมดเลย ถ้าเอาทั้งภายนอกเนี่ยมันรวมมันทั้งหมดเลยอักขะเนี่ยของทุ ของความไม่ดี
ครับ
สุขนะมันดีมันว่างมันไม่มีอะไรแล้วมันสุขแต่ทุกข์นี่มันรวมไปหมดเลยทั้งข้างนอกข้างในมันเอาหมดเลยถ้าเอาข้างในก็ไปเป็นแกนเลยถ้าเอาข้างนอกรวมหมดเลยทั้ง รวมคะแนนหมดเลยคะแนนสภา คะแนนสภาคะแนนอะไรหมดเลยทั้งหมดเลย